สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ K-Bike 168 นะฮะ ตอนนี้น้องๆเขากำลังเช็คลมยางอยู่นะ นี่ เช็คลมยางอยู่นะฮะ สูบให้แข็งเลย นะเตรียมตัวเตรียมพร้อมวันนี้นะฮะ สูบมือเดียวด้วยนะฮะ แข็งแรงจริงๆเลย นะ มือหนึ่งจับมือหนึ่งสูบนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ K-Bike 168 นะฮะ วันนี้มาอัปเดตจักรยานให้ชมนะ โดยเฉพาะ Dahon นะฮะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็น Dahon เป็นร้านที่ขาย Dahon มือสองที่ ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ที่มีของ Dahon มือสองให้เลือกเยอะที่สุดเลย นะฮะ แทบจะทุกรุ่นเลยมั้งที่ Dahon มีขายนะฮะ แล้วแต่นะ รุ่นไหนรุ่นไหนนะ คุณมาเลือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องนำเข้าเลยนะ ไปที่อื่นนะคุณอยากได้รุ่นนี้คุณอาจจะต้องนำเข้านะ นี่ Volkswagen นะฮะ ตัวนี้เขาทำรายการอยู่ด้วยนะฮะ Volkswagen ใส่ตะกร้าด้วยนะสำหรับหนูๆนะสำหรับนักศึกษานะ ที่ใส่กระโปรงแล้วก็ขึ้นง่ายๆนะ นี่นะฮะ Volkswagen นะฮะ นี่ รถนอกนะฮะรถนอก เป็นรถจักรยานมือสองนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ นี่ Dahon นี่เป็นรถ US นะฮะแบรนด์อเมริกาเลยนะฮะแต่ว่า พักหลังๆเนี่ยผลิตที่จีน แต่มือสองเนี่ยมีบางคันยังเป็น US อยู่เลยนะฮะ US Design เนาะ ผลิตที่อเมริกาเลยนะเพราะว่า เป็นมือสองเนาะมือสองที่เป็นรุ่นที่ยังผลิตที่อเมริกาอยู่ แต่รุ่นใหม่ๆ ถ้าเกิดไปซื้อที่ช็อปใหม่ๆ ส่วนใหญ่ China หมดแล้วนะฮะ นะค่าแรงมันถูกเนาะเราต้องลดต้นทุนเนาะ อันนี้คือ Dahon Route นะฮะ Route เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ๆที่อยู่ในช็อปเนี่ยก็จีนหมดแล้วนะฮะ เป็น China หมดแล้วเนาะแต่ว่าที่นี่เนี่ยบางตัวนะเป็น US เลยนะ Boardwalk เนี่ยบางตัวมา US เลยนะฮะ สุดยอด นะฮะอันนี้เป็น Route โอ้ Route สวยๆเยอะนี่ Route นี่ Route ผมก็ใช้ Route อยู่นะ ปั่นดีนะฮะปั่นสนุกดีนะใช้มาปั่นมาจะหลายกี่หมื่นกว่าโลแล้วมั้งนะ บางวันก็50บางวันก็100เกือบ100โลนะฮะ เคยปั่นนะ ปั่นได้นะฮะ เนี่ย Route เป็นจักรยาน Dahon เนี่ยเป็นจักรยานปั่นทางไกลนะฮะ นี่นะฮะ นี่ Boardwalk นะฮะอันนี้ Boardwalk นะสีเขียวนะ Boardwalk นี่ก็เยอะนะที่นี่เป็น Dahon Boardwalk ที่เยอะมากนะถ้าเกิดใครอยากได้ Boardwalk ผมว่ามาดูที่เนี่ยจุใจเลย คุ้มนะฮะคุ้มเพราะว่า ลดเงินไปประมาณ ครึ่งหนึ่งอะฮะ จากราคาต้นเนี่ย16,000 17,000เนี่ยคุณจะซื้อได้ราคา 8,000 บาทเอง นะครึ่งเดียว เองนะฮะ ถือว่าผมว่าคุ้มนะ คือมือสองอ่ะเราใช้ จักรยานมันไม่เหมือนรถยนต์เนาะจักรยานเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนมากมันก็มีโซ่มีตัวมีเฟรมมีอะไรเงี้ยมันเปลี่ยนได้เนาะมันไม่เหมือนรถยนต์ที่มันเป็นเครื่องเป็นแอร์เป็นอะไรเงี้ยมือสองก็คนก็จะกลัวหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นจักรยานผมว่า โอเคเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนรถยนต์มันก็เห็นชัดๆอยู่มีโซ่มีรางมีอะไรเงี้ยตรงไหนเป็นอะไรก็เห็นอยู่นะฮะ อันนี้เป็น Boardwalk ทั้งแถวเลยเนี่ย นะ Boardwalk คันนี้โอ้คันนี้ใหม่มากนะ คันนี้โอ้โหนี่ สภาพใหม่นะฮะคุณเจอสภาพอย่างเงี้ยแต่คุณซื้อในราคาที่ถูกกว่าของใหม่ครึ่งนึงอ่ะ อย่างต่ำๆก็ 80% อ่ะ เนาะ คือของใหม่ 100% ของใหม่ราคา100นึงอ่ะคุณซื้อประมาณ 6,000 อ่ะ 6,000 ถึง 7,000 อ่ะแค่นั้นเองอ่ะของใหม่ 20,000 คุณซื้อประมาณ 10,000 ไม่เกิน 12,000 อ่ะ ได้อยู่แล้วอ่ะสบายๆเลยอ่ะ เนาะ แล้วเนี่ยมี Speed เอย Speed Fargo เอยเนี่ย บางรุ่นเนี่ยเป็น international ก็คือไม่มีขายในเมืองไทยด้วยนะฮะเนี่ย international ก็คือว่า ต้องขายในต่างประเทศเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นมือสองก็ต้องเข้าใจนะเป็นมือสองอ่ะบางที เขาได้มาแบบว่าจากตู้จากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือนั่นแหละมันก็ได้มาจากต่างประเทศนั่นแหละ <laughs> เนาะแต่ว่าเป็นมือสองนะฮะแต่ว่าของใหม่เนี่ยต้องสั่ง มันไม่มีตั้งขายในช็อปเพราะงั้นเถอะ นี่ Dahon Hit คันนี้ อู้คันนี้นี่มีลายเซ็นด้วยนะฮะ เนี่ย Dahon Hit นี่นะฮะ คันนี้สวยสวยสวยคันนี้สวยมาก Dahon Hit นี่นะฮะ Dahon นี้จะพับหมดเลยนะฮะจักรยานเน้นเรื่องพับเนาะ คือจุดพับก็จะแข็งแรงมากโอ้ฮิตมี2คันเนี่ย โอ้ยนี่สุดยอด นะฮะได้ฮิตมา2คันเลยนะ นี่ นะอันนี้ Jetstream นะ ขนาดจักรยานล้อใหญ่เขายังพับได้เลยไหมเนี่ยเหมือนเสือภูเขานะเออใช่มีสมาชิกบอกว่าให้ผมพาชมจักรยาน เสือภูเขาพับได้บ้างนี่ไง Dahon นี่ไง เนี่ยเสือภูเขามีโช้คด้วยนะฮะเนี่ยเสือภูเขาแล้วก็พับได้ด้วย สงสัยท่านที่ถามมาอยากจะเอาใส่รถไปพับ ไปปั่นนะ ฮะว่าถ้าเกิดพับได้มันก็ประหยัดเนื้อที่ไปหน่อยนะเพราะมันครึ่งเดียวนะใหญ่ๆเงี้ยครึ่งเดียว เนาะ นี่นะฮะ20 นิ้วสบายๆอยู่แล้ว นี่ นี้ตัวอินเตอร์เหมือนกันนะครับ มิวนะฮะมิว P8 นี่ นะฮะ มีลูกค้าหมดแล้วนะลูกค้าเริ่มมาแล้ว นี่นะ นี่ นะ นี่อันนี้ก็เป็นขนาดเป็นตัวนี้นะฮะเป็น Dahon Mini Velo เนี่ยเขายังพับได้เลยนะเขายังจุดพับเป็นอย่างนี้เลยนะ จุดพับเป็นเหมือนฟันฉลามเนี่ยให้เกาะกันนะคือเขาออกแบบมาดีนะคือถ้าเป็นจุดพับอย่างเงี้ยแทนที่จะเป็นเรียบๆเนี่ย เขาตีเป็นฟันเนี่ยให้มันขบกัน มันจะได้แข็งแรงนะฮะแล้วก็ขันน็อตเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยขบกันไปอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะจะเห็นว่าเขารายละเอียดเขาเก็บรายละเอียดได้ดีนะ เนี่ยเป็นปากฉลามเนี่ยเป็นฟันถ้าเกิดเป็นเรียบๆมันอาจจะบิดนะสไลด์ อันนี้ก็เป็น Mini Velo พับได้ด้วยนะฮะ เขียนว่า Dahon เนี่ยเน้นรถพับอย่างเดียวเลย นะโอ้โหเนี่ย Mil SLX นะฮะ Mil SLX สีดำนะดำด้านคันนี้โอ้วันนี้แดดแรงดีจังอันนี้ก็ Mil SLX นะฮะ อ๋อถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ ของ Dahon นะ SLX นะฮะ ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะก็มาดูกันเนาะ นี่นะเขาจะมีโปรโมชั่นทุกเดือนนะฮะมีอยู่เรื่อยๆเนาะเต็มลานเลย <laughs> เห็นแล้วโอ้โหนะคือมาที่นี่อ่ะจะเน้นจักรยานพับนะ จักรยานพับแล้วก็เน้น Dahon นะฮะก็คือเป็นหลักเลยนะ 95-96% นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใคร search คำว่าจักรยานพับที่ดีที่สุดในโลกเอ้ยขายดีที่สุดในโลกหรืออะไรเงี้ยก็จะโผล่ Dahon ไว้ก่อน นะฮะ แต่ดีที่สุดในโลกมันก็มีหลายประเภทนะมี Brompton มี Alex Moulton อะไรพวกเนี้ยเออ Alex Moulton ไม่ใช่จักรยานพับเนาะเป็นจักรยานถอด เนาะมันถอดประกอบ เนาะ มันมีที่ถอดสลักถอดอ่ะ เป็นจักรยานอมตะของโลกนะแต่ถ้าเป็น Dahon นี้ก็จะเรื่องชื่อนะฮะเรื่องจักรยานพับใช้งาน Dahon เขาใช้งาน เนาะ ก็ลองมาดูนะฮะลองมาดูกันนะนี่อันนี้ Curve นะฮะล้อ16นะ ล้อ16ถึง18ก็มีนะฮะ ก็โอเคนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะปัก location แล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะบางเพื่อนถามมาดูคลิปปุ๊บแล้วก็ถามผมมาเลยว่าติดต่อทางร้านได้ยังไง ทางร้านยังไงราคาเท่าไหร่ลองมาดูนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นแค่ 4,000 กว่าบาท Dahon มีเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทด้วยนะ 4,500 ก็มีนะฮะเมโทรอย่างเงี้ย คิดดูดิ Dahon เริ่มต้น 4,500 ฮะถ้าเราพูดถึง Dahon เนี่ยเราต้องถือตังมา5หลักนะหลักหมื่นนะ แต่เนี่ยมีเริ่มต้น 4,500 นะ4หลักเองนะฮะ สบายๆไม่ถึง 5,000 นะฮะมีด้วยนะ เพราะนั้นมาดูได้นะฮะ ได้ Dahon ไปปั่นแล้วเนาะ นี่นะฮะเมโทรคันสีส้มเนี่ย คันเนี้ย นะฮะประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะฮะไม่เกินนั้นแล้วแต่นะสภาพด้วยนะฮะแต่จักรยานบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะมันไม่เหมือนรถยนต์อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้ซับซ้อนมีแอร์มีอะไรจักรยานก็เห็นอย่างเงี้ยนะฮะเปลี่ยนล้อก็ใช้ได้แล้วเปลี่ยนโซ่ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ เนี่ยลูกปืนนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะ แล้วพวกนี้ทน Dahon นี่ทนนะฮะทนทานมาก นะฮะผมใช้มา3 ปียังไม่โยกไม่คลอนเลยนะเบาะเนี่ยไม่มีสไลด์ไม่มีรูดไม่มีบิดเลยนะฮะ ขนาดปั่นแล้วทีนึง50-60 โลนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะผมจะพาไปชมอัปเดตจักรยานที่ไหนก็มาชมนะแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ K-Bike 168นะฮะ ก็คืออยู่ที่ปทุมนะดูแผนที่ location ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเค